สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ้าว ตอนนี้เรามาวัดนะครับผม เรามา
มาตลาดข้างหน้าวัดค่ะ
วัดครับผม
หา อาหารกินกันแล้วนะคะ
อยู่หน้าวัดอะไรครับคุณแต้ว
วัดใหม่สำราญที่เกาะล้านครับผม
โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าหน้า วัดใหม่สำราญมีอะไรบ้างครับผมเรามาวัดนะครับแต่อยู่หน้าวัด
ใช่ครับพอเราจะของกินเราอยู่หน้าวัดครับ
ไปลุย ครับ อ่ะ ปึ๊บนี่เลย นี่ก็คือ ตลาดหน้าวัดนะครับ
ใช่แล้ว
วัดอะไรนะ
วัดใหม่สำราญ
วัดใหม่สำราญที่เกาะล้านนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูว่า
คนเกาะ
เรามีอะไรกินกันบ้างนะ
นี่ร้านแรกนะครับทะเลดอง
เลดอง
คุณแต้วนี่หอยอินโด
ยังมีเครป
ทุเรียนนะคะ
น่าจะใช่นะ
เออ
นี่
นี่
ก็จะมีแบบ
น้ำเปล่า
ปั่นไก่ทอด
ไก่ทอดนะคะแล้วก็เป็นยำค่ะ
อุ๊ย
น่ากินนะ
ยำไข่แมงดา100ยำปูม้า70ยำหอยนางรม
อ๋อ 70ยำรวม150 โอ้
อุ๊ยน่าสดนะครับเนี่ย
นี่ ไข่แมงดา
โอเคอันนี้เราเล็งกันไว้ก่อนนะครับอันนี้อะไรครับเนี่ย ร้านนิยมหอยเกาะล้าน
อันนี้เป็นพวก นี่กุ้งแช่น้ำปลากุ้งดองซีอิ๊วแซลมอนโอ้
โอ้โฮ ทำไมต้องกลืนน้ำลาย
ตอนนี้เดินไปกันมานี่ข้าวเหนียวมะม่วงครับ
เฮ้ย
เซต
เดี๋ยวมะม่วงด้วย
100
นี่มียำขนมจีน นี่ครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศนะครับข้างหลังก็จะเป็นแบบนี่เลย ฟีลทะเลเลยนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปเส้นนี้ก่อนกลับไปแบบผ้าๆหน่อย
ได้ครับ
นี่
พาเดินดูให้
มาเดินดูครับ
นี่ทาโกยากิ
โกยากิ
ราคาก็เท่าไหร่ก่อน
อืม
แมงทอด
แมงทอดครับผมน้องนายแมงทอดครับผม
ลุง ลุงเอนก อ่าน ลุงเอนก
ลุงอเนกคุณลุงเอนกอะไรเล่า
เราอ่านตรงๆไง
ลุงอเนกลุงเอนก
เราเป็นคน เราเป็นคนตรงๆไง
คือจะบอกว่าไอ้ที่ขำๆในคลิปเนี่ย จริงๆไม่ได้ใช่แค่การเตรียม
อยู่ดีๆมันก็พูด
อันนี้เราเคยมากิน
ใช่ผลไม
ไอ้ผลไม้เจ้านี้
้ร้าน
โอเคอ่ะไปกันต่อ นี่
นี่อันนี้น่าทานค่ะ
ของทอดของปิ้งของย่าง
หมาล่า
อันนี้อะไรอะไร
หมาล่า
มะลา
อืม
นี่ก็น่ากินนะ
น่ากินมาก
เล็งไว้ครับเล็งไว้ก่อน
ขนมเบื้อง
ขนมเบื้องเฮ้ยอันนี้แต้วชอบจำได้ว่ารอบที่แล้วก็เหมือนมากินนะ
บ้าบิ่น ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่
โอเค
นี้
ไก่ย่าง
ส้มตำยำคอหมูย่าง
อืม
นี่น่ารัก
อันนี้น่ารักเสียบไม้น่ารักมากเลย
ไข่
อืม
อันนี้จะเป็น
นี่เดี๋ยวเราค่อยมาเดี๋ยวเราให้มาเดี๋ยวเราไปทางนี้กัน นี่ พับผ้าละ
อันนี้พวกไส้กรอกอีสาน
ไส้กรอกอีสานอุ้ย
ปลาหมึกย่าง
ปลาหมึก
ปลาหมึกย่างจ้า
ตัวละ120 บาท20 บาทมี
อันนี้20 บาท นี่แหละ ไก่ทอด
ไก่ทอด
ส้มตำ
ส้มตำ ร้านไหนแซ่บเนี่ย
นี่ค่ะนี่เป็นโซนน้ำต่าง
โซนน้ำต่างๆนะครับผมตอนนี้คนก็กำลังเริ่มทยอยมาซื้อของกันละ
ๆใช่ตอนนี้5 โมงเย็นละ
เราอะจะมาก่อนเขาเพราะว่าเราขี้หิว
เออ ใช่ คือทุกอย่างที่เมื่อกลางวันได้ย่อยไปหมดแล้ว
นี่ ใกล้ละใกล้ละ นี่มีกุ้งอบวุ้นเส้นนะมีกุ้งอบวุ้นเส้นนะอย่างเงี้ยได้
อุ้ยหล่อตายห่าเลยพวกคุณ
มีขนม
ผู้ชายอย่างแกนะหล่อเกิน
ผลไม้นะครับ อันนี้มีข้าวผัดปูเฮ้ยข้าวผัดปูน่าลองนะเนี่ย60เนี่ย นี่มีหมูกรอบ ร้านตรงนี้นะครับทุกคนอยากกินหมูกรอบ ยังไม่ไปตรงเนี้ยเดี๋ยวมาดู <laughs> นี่อันนี้อะไรเนี่ย ครกทะเลขนมครกทะเลไอ้นี่น่ากินเนาะ
ใช่
เนาะน่ากินเนาะ
ใช่
ชิ้น60 บาท มีข้าวผัดปู ใช่ นี่แล้วก็มีไอติม
แต่ยัง
เหรอ ใครบอก จริงอ่ะ
นี่รถแบบ 50 บาทไง
เหรอ มีพิซซ่า อุ๊ยอันเนี้ยน่ากินมากเลย อะไรเนี่ย
ยังไม่สุก
โอ้
มันเหมือนเคยทอดโอ้ใช่สลัด
น่ากินอ่ะ เฮ้ยอันเนี้ย
ตอนนี้จะเป็นอาหาร
ก็ขนมจีนครับผม
ผลไม้
ขนมจีนเจ้านี้เหมือนอยู่นานนะ
ใช่
โอเคครับผมนี่ก็จะเป็น feel ของอันนี้นะครับ นี่แล้วเราก็จะไปเดิน ดูตรงนี้แป๊บหนึ่ง
ดู น้องมีคิ้วด้วย
ไหน
อยู่ในข้าว
ใคร ไปใส่คิวให้น้องครับผม นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อาหารทะเล ใช่ไหม
แต่ว่าอาหารสด
อืม
นี่
สดมากเลย
อืมมีกุ้ง
ปลาหมึก กุ้ง
ได้ค่ะ
หอย
เอาอันนี้ไปสักอย่างละโลก็ได้สิดาวอันนี้โลนึง
เชลล์
อันนี้สุดยอด
ฟิลโอ้ตรงนี้
ได้นะ
โอ้เจ้านี้ก็สดนะครับเนี่ยโอ้ครับ
รวมได้หมดเลยค่ะ ต้องเก็บร้านอันไหนแถมได้เลยนะคะ
ครับ
ขายแค่ร้านเดียว เก็บ
อ๋อ นี่ครับตรงนี้ก็มีนะครับนี่ก็จะเป็นโซนของสด เขาก็จะ ปิ้ง ย่าง นึ่งให้ฟรี ครับตรงนี้ปิ้งฟรีนึ่งฟรีครับพี่เขาบอก นี่เลยครับเดี๋ยวเรามาเลือกกันว่าเราจะกินอะไรกันดีเนาะคุณเจ้าเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ว่าจะกินอะไรกันดีนะ
ประเดิมด้วยทะเลอะไรครกทะเลก่อน
โอเคไป let's go นี่ครับเราก็จะมาลองที่ขนมครกทะเล8ชิ้น60 บาท กระทะเดือด
นี่ดูพี่เขากำลังทำ
ใช่ นี่ครับทำกันสดๆตรงนี้เลยอันนี้ก็เพิ่งเคยกินเหมือนกันนะ
เรามาชิมกัน
ใช่
นี่
เจ้าสั่งแล้วเหรอ
สั่งแล้วค่ะรวม
อืมนี่ครับนี่ครับ น่ากินนะ
กินน่ากินน่ากินมาก
ดูดิ น่ากินมากอะ อา
อร่อยด้วยนะลูกแป้งเรากรอบนะ
โอ้ พี่เขาบอกว่าแป้งเรากรอบนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปลองชิมกัน
เราชิมตรงหน้าร้านเลยค่ะเดี๋ยวขอเก็บเงินแป๊บนึงนะ
ไปนั่งกิน ชึบ โอเคครับทุกคน
เราจะชิมก่อนนะ
ตอนนี้เราได้นี่ครับ
ครกหัว
โอ๊ยอย่า <chuckles> ทะเลครับผม
<laughs> โคกทะเลจะโชว์อันนี้แบบไม่ได้ใส่น้ำจิ้มนะชิมให้ดูป่ะ
อืม
อืม อืมมันอร่อยอ่ะ
ไหนลองชิม
มันเหมือนนมครก
หือ
คือรสชาติมันเหมือนนมครกอ่ะ
มันกรอบเหรอ
อืม <laughs>
อืมอร่อย ผมว่าผ่านเนาะ
เอา
อืมเขามีน้ำจิ้มด้วย
ใช่มีน้ำจิ้มให้
เฮ้ยเมื่อกี้ยังคิดกำลังคิดว่า
ถ้าใส่น้ำจิ้มจะอร่อยกว่านี้
ถ้ามีน้ำจิ้มด้วยเนี่ยมันน่าจะอร่อยกว่านี้
ใช่ อืมอ่ะเป็นปลาหมึก
อะมาลองกิน
เราราดขออนุญาตราดลงไปก่อน ครับ ปลาหมึกครับ
อุ๊ย เสียงแบบกรอบมากอะ
อืมใส่น้ำจิ้มแล้วอร่อยมาก
ดีขึ้นไหม
อืม
อืมใส่น้ำจิ้มให้ป๊าหน่อยสิเดี๋ยวป๊าจะกิน
อืม
อร่อยไหมครับ
อร่อยน้ำจิ้มเขาอร่อยอ่ะ
น้ำจิ้มอร่อยเหรอ
อืมน้ำจิ้มอร่อยเหมือนแบบ หอยทอดที่พิษโลกอ่ะ
อ๋อเออใช่เหมือนเขาผสมแบบว่าเป็นแบบว่า เป็นเหมือนแบบว่าขนมครก ทะเลทอดอะไรเงี้ย
อืม
เออๆดีอะ
อารมณ์เหมือนหอยทอดเหมือนทะเลทอดเหมือนอะไรมันอร่อยอร่อย อืม
แล้วมันกรอบเลยนะ
ใช่
แล้วมันก็นุ่มนะ
ใช่
เออไออันเนี้ยดี ก็เพิ่งเคยกินเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่เคยกินตรงนี้เหมือนกัน
มาลองได้
มาลองได้ครับ
ราคาไม่แพง
ไม่แพง
8 ชิ้น60 บาท
อืมดีนะดี อันนี้ถือว่าโอเคเลย
ค่ะ
ถือว่าอันเนี้ยผ่านอร่อยอร่อย
กรอบ
กรอบ
ใหม่ๆ โอเค
ตอนนี้เรามาเลือก
มาอยู่ร้านเจสุค่ะ
ร้านเจ๊สุนะครับผม นี่ครับผมเรากำลังเลือก
นี่ ปลาหมึก
เรากินน้อย <laughs> เราเป็นค่นกินน้อย
กับกุ้ง ใช
เราก็เลยแบบ เดี๋ยวลองเอาสักครึ่งโลก่อน
เออ
แต่พี่เขาบอกว่ารวมๆกันได้นะ
เออร้านนี้เขาโอเคนะรวมได้
นี่เอาสักตัวหนึ่ง่
นี่ใช
เท่าไหร่ละครึ่งโลเปล่า
อ่ะพี่อันนี้ได้ครึ่งโลไหมลองดู
ยังยัง
อ่า เอากุ้งอีกตัวหนึ่ง
อีกนิดนึง อ่ะ
อ่ะ อ่า
นี่ตัวหนึ่งถึงหรือเปล่า อีกหน่อยนึง
อ่ะเอ้ยต้องให้มืออาชีพ โอเคอันนี้ครึ่งโลแล้ว
ครับ เอาอะไร
เอาหอย รวมกันหน่อยๆก็เป็นครึ่งโล
อ่ะได้ดิ
รวมกันได้เนาะหอยราคาเดียวกันใช่ไหมคะ
อันนี้ก็จะเป็นการรวมหอย
รวมหอย
<laughs> รวมหอยนะครับ
ใหญ่ๆเราก็เลือกแบบ
ใช่แล้วครับ นี่ครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเรามาลองชิมเขาจะมีที่นั่งให้เราด้วยนะข้างหลัง ใช่
อันนี้น่าจะครึ่งโลแล้วมั้ง
ถึงเปล่า
ถึงไหม อันนี้อันหนึ่ง
บอกพี่เขาก็ได้ว่า3อย่างรวมกันครึ่งโลอะไรอย่างเงี้ย
เออเอาสามอย่างรวมกันครึ่งโล พี่เขาบอกครึ่งโลหนูเลือก เอาครึ่งโลค่ะพี่หยิบให้หนูเลย เอาเป็นอันนี้อ่ะ อ่า
โอเค ครับนี่เราได้แล้ว
เป็นอันนี้ครึ่งโล
เขาแล้วตัวเองจะทำอะไรนึ่งย่างหรืออะไร
เออแป๊บนึง ก็คิดว่าน่าจะ กุ้งกับปลาหมึก ย่างสองอันนี้ลวกอันนี้ย่าง ใช่ไหมคะ จากแค่นี้ก่อนค่ะ
ครับผมนี่เราก็จะกินแล้ว นี่ครับเราก็
แต่ปกติหอยอย่างหอยหวานเขาลวกหรือเขาย่าง ย่างงั้นเอาหอยหวานเราย่าง
โอเคตามนี้เลย
โอเคค่ะ
นี่ครับเขาก็จะมี QR code ด้วย
มีให้สแกนนะคะ
ใช่
เท่าไหร่นะ340 บาทมันเป็นยังไงโอ้ยเดี๋ยวก่อนเบบี้
อันนี้ คืออะไรครับผม อะไรครับ
ส่องมาข้างล่างค่ะ
เล่นอะไรเล่นอะไร เฮ้ยเราเล่นอะไรเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยเราเล่นอะไรวะ
อะไรล่ะลูก <laughs> ตัวเองกินของทะเลหรือตัวเองอยู่นี่ตัวเองเบื่อทะเลแล้วมั้ง ไม่ใช่แล้ว
มือห่อนทะเลลูก
โอ้
ก็เป็นบรรยากาศนะครับผม อยู่หลังตลาดนะครับ
ใช่ค่ะอุ้ยลมเย็นข้างในอะค่ะ
โอ้ยนี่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 ครับ โอ้ เรานั่งติด นี่เลยครับ ฝั่งตรงนี้เลย นี่ครับ คุณแต้วเขาก็สั่ง
เรียบร้อยค่ะ
อาหารทะเลสดมาแล้วเมื่อกี้
ใช่แล้วค่ะ
นี่แล้วก็นี่เราอยู่ตรงนี้เราอยู่ข้างหลังเขาตรงนี้ครับ พี่เขาจะมากางโต๊ะให้เรานะครับ สมมุติว่าเราสั่งอาหารทานใช่ไหมคุณแต้ว
ถูกต้องค่ะ มีน้ำจิ้มให้ฟรีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีกางโต๊ะให้เรานั่ง คือเราครอบครัวเราก็จะแบบว่า เหมือน ทานอันนู้นอันนี้อันนู้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อย่างละนิดอย่างละหน่อย
ถ้าไม่อิ่มก็คือไปเติม <laughs> จะเป็นแบบนี้จะแบบว่าไม่ได้ซื้อมาทีเดียวเป็นโลโลอะไรเงี้ย
ไปเติมต่อ ใช่ใช่ใช่
เราจะเป็นแบบนี้
โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่าอร่อยหรือเปล่า
น้ำลายไหลแล้วตอนเนี้ย
โอ้รอแล้วรอแล้ว นี่ครับผมของเราลงเตาไปแล้ว อุ้ยเขามืออาชีพอ่ะเอ้ย โอ้โหโคตรเท่อะ เอาแล้วไงครับ เอาแล้วไงครับ โอ้โห แจ่มเลย เขามืออาชีพอ่ะ เราทำแบบนี้ไม่ได้นะ เราพังแน่นอน <laughs>
เนี่ยเขาเสร็จแล้ว
เท่อะ
มาแล้วค่ะ
อะไรครับคุณแต้ว
นี่ที่เราสั่งไว้ได้แล้วค่ะ
โอ
เดี๋ยวรอ้น้ำจิ้มสักครู่ค่ะ
น่าทานมากครับ ดูดิ เขาแบบทำแป๊บเดียวเองนะ
ใช่ค่ะแป๊บเดียวมากๆถูกที่เราเลือกเมื่อกี้
คืออันนี้คือสดๆเมื่อกี้ที่เราแบบว่าเลือกมาเมื่อกี้
ใช่ครับผม
นี่เลยครับ
น้ำจิ้มมาเสิร์ฟแล้วค่ะ
เอ๊ โอ้น่าทานมากเลย
นี่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
นี่ดูนะสีน้ำจิ้มก่อนนะจ๊ะ
มากครับโอ้ยร้านนี้แบบเจ๋งอ่ะ
ดีร้านเนี้ย เจ๊สุอาหารทะเล
เจ๊สุอาหารทะเลซีฟู้ดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหม่ำกันแล้วนะครับ
น้ำลายไหล
ได้ไหลละ ของมาแล้วของมาแล้วครับ
มันก็พร้อมจะหม่ำแล้วค่ะ
ใช่นี่พร้อมจะหม่ำกันแล้วนะครับ ไปลุยกันไปคุณแต้วก่อนเลย
เลยค่ะ ฮะ
ชึบ
ทานในวันนี้คือตั้งใจมาจากที่บ้านเลยคือปลาหมึก
ไปครับปลาหมึก
ปลาหมึกน้ำดำไปแล้วเมื่อกลางวัน่
ใช เราซิว่าน้ำจิ้มเขาแซ่บหรือเปล่า
ไปครับ อื้อฮือ อืมแซ่บ
น้ำจิ้มแซ่บ
เนื้อหมึกหวานเด้ง
จริงอ่ะ สดไหมสดไหม
ๆสด
สดให้กี่แต้ม
ให้10
จริงอ่ะ
อืม
อู้ ความสดให้10นะครับผม
แล้วย่างแบบดี
ย่างดีเลยใช่ไหมครับนี่อ้าวแล้วไปแล้วครับผม แสดงว่าหนึบจริงๆเพราะว่ายังเคี้ยวแบบเคี้ยวอยู่เลย
อืมยังเคี้ยวอยู่เลย
อ่ะ
ต่อด้วยอันนี้นะเอาง่ายๆนะ
ค่อยๆไปครับเอาต่อเลยเหรอต่อเลยเหรอต่อเลยเหรออ่ะ
หอยเชลล์
หอยเชลล์อุ้ย
ย่างเนย เนื้อตัวใหญ่มากนะ
ใหญ่ไหม
ใหญ่เท่าเหรียญ10อ่ะ
อืม
อือหือ ละลายในปากเลยอ่ะ
จริงอ่ะ
อืม
โอ้
อืม
อันนี้ให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่
10
10
อืม
โอ้ย
ดี
เอาดิเอาดิเอา
โอเค
โอเคพักก่อนพักก่อน
นี่ครับ บังนิดนึงนะ
อุ้ย อุ้ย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 ให้ป้าแกะให้ไหมอุ้ยแกะได้ด้วย
อือหือ อืม ได้แล้วโอ้โหดูตัว
ไหนไหนเอาดูดิ
แล้วเขาลวกดีแบบโอ้โห
ดูดิ
โอ้ย
มา
ไป ไปครับโอ้โหตัวใหญ่มากนะนี่
อุ้ย ใหญ่อะใหญ่จริง
นี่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  นะครับ ไปกับน้ำจิ้มฉ่ำๆนี่นี่นี่ คลุกฉ่ำๆครับ
โอ้ยน้ำลายไหลจังเลย <laughs> อืม
ลุยครับ อือหือ ที่สุด
แต่ตัวใหญ่จริงเนาะ
อืม
มันเป็นยังไงคุณเต้า
สดมาก อร่อยมากนุ่มมาก ที่สุด
<laughs>
ดูตัวยังไม่ได้แกะ
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
อืมแต่ข้างในก็ใหญ่ด้วยนะ
เนื้อเยอะนะ
อืมโอเค
เยี่ยมเลย
ดีมาก
คนเรามาลองข้าวผัดปูเจ๊เหน่งนะครับผม
อืม
ลองข้าวผัดปูเจ๊เหน่งครับ นี่อันนี้ก็เป็น เมนูอาหารนะครับ
อืม
ตอนนี้เรามาลองข้าวผัดปูเล็กก่อนนะครับผมถ้าอร่อยยังไงเดี๋ยวเรามา เขามีข้าวกะเพราปูก็มีไข่เจียวปูก็มีนะครับเนี่ย น่าสนใจ แต่ว่าเดี๋ยวลองเป็น ข้าวผัดปูเล็กก่อนครับทุกคน นี่ครับ นี่เขาทำสดๆเลยนะ ครับเราได้มาแล้วข้าวผัดปูเดี๋ยวเราไปดูกันครับหน้าตาเป็นยังไง นี่ครับร้านข้าวผัดปูเมื่อกี้นะครับ ก็ข้าวก็อร่อยดีนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ ผมให้แบบ กลางถึงดี แต่ก็ยังนึกถึงข้าวผัดปู
เมืองทอ
เมืองทองอยู่ครับตอนนี้
ง
<chuckles> ก็โอเคครับผมอันนี้ก็เป็นการรีวิวนะครับ
หาด
จุดชมวิวเกาะล้านนะครับ ยามเย็น ตอนนี้เวลาประมาณ
8.30
18.30 น.นะครับ นี่ ยามเย็นนะครับพระอาทิตย์ตกไปแล้ว
ใช่
อันนี้เราอยู่ที่หาดตาแหวนนะครับ
อยู่ข้างบนที่ชมวิวอ่ะ
อยู่ข้างบนหาดตาแหวนกับคุณแต้ว
ใช่
กับเครื่องดื่มโชเล่
โชเล่ ไม่ใช่
<chuckles>
ให้ดูวิวสิสวยมากเลยอ่ะ
นี่ครับ อุ๊ยบรรยากาศดีนะ
ใช่ค่ะ
ตรงเนี้ยเราก็จะเห็นว่าแบบ อันนี้ก็คือท่าเรือหาดตาแหวนนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าแบบตอนกลางคืนเนี่ย เขาก็จะมาตั้งเป็นแบบว่าเป็นร้านๆเนาะตัวเองเนาะ เนี่ยอยู่ ด้านหน้านะครับ มีแสงไฟเป็นร้านนั่งชิลอะไรประมาณเนี้ยนะครับ แบบบรรยากาศดี ก็เนี่ยครับสำหรับใคร ที่มานะครับ เกาะล้านก็นี่ ตอนนี้ผมอยู่ตรงจุดที่ ถ้าคนที่มาเกาะล้านก็จะรู้ว่ามันเป็นเส้นทางตรงที่หวาดเสียวหน่อย
ใช่
<chuckles> นะครับ ตรงนี้เขาทำจุดชมวิวใหม่ นะครับผมตรงนี้ นะครับ โอ้ แล้วก็มีที่จอดรถมอเตอร์ไซค์สบายๆเลย อันนี้เขาทำใหม่นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะลองไป ขับรถเล่นตรงหาดตาแหวนกันต่อ
อันนี้เป็นหาด ตาแหวนนะคะ
ใช่ครับ
นี่มีร้าน นี่นะคะร้านนั่งชิลนะคะ นั่งได้สองฝั่ง ถ้าเธอมาเจอฉัน โอ้ นี่ค่ะอันนี้เป็นบรรยากาศเรียบหาดนะคะ วันนี้ก็ยังมีคนเยอะอยู่นะ
มีนะ อันนี้ก็จะเป็นใครเคยเห็นหาดตาแหวนตอนกลางคืนบ้างครับ ที่เขาจะหุบร่ม่นะ
นี ใช่ นี่เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนหาดตาแหวนนะคะ
นี่ก็จะ ตาแหวนบีชรีสอร์ท ครับ นี่ตอนกลางคืนนะครับ
นี่นี่นี่
แล้วก็ยังมีร้านนั่งชิลนะ
นั่งได้สองฝั่งด้วย
ใช่ นี่ดูสิ
อันนี้ก็ยังครึกครื้นอยู่นะคะ
ใช่
แล้วช่วงเช้าก็อีกบรรยากาศหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้ตอนกลางคืนนะ นี่เป็นร้าน
ร้านนี้สวย
นี่ก็มีร้านมีอะไรใดๆ
ใช่แล้ว
ค่ะนี่นะคะ ตืดตืดตืด นี่มีอะไรที่กำลังจะสร้างด้วยนะโอ้ตื่นเต้น
เออ เยอะนะเนี่ยเยอะเยอะ
ใช่ค่ะ
เยอะอยู่
นี่เขาก็ยังมีนี่
นี่ครับบรรยากาศหาดตาแหวนตอนกลางคืนนะครับพามาดูนะครับผม เผื่อใครขับรถมาขี่รถเล่นนะครับผม ก็นี่เลยประมาณนี้เลยครับผม
คืนก็จะเป็นประมาณนี้
ใช่แล้วก็ตรงเนี้ยก็จะมีเซเว่นอีเลฟเว่นนะ
ใช่ครับ
ตรงแบบตรงทางที่จะไปขึ้นไปที่ท่าเรือ
ใช่ค่ะจะมีเซเว่นนะ
ใช่แล้ว
นี่มีอะไรอะไร
มีเซเว่นครับทุกคน
ท่องเที่ยว นี่เซเว่น
ใช่แล้วนี่ก็จะเป็นสุดหาดแล้วนะครับ เราก็พามาดูบรรยากาศหาดตาแหวน
ใช่ค่ะ ตอนเย็นตอนกลางคืนนี่มีเซเว่นนะครับอยู่
ตอนเย็นตอน ครับโอเคครับทุกคนโอเคจ้า
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราเจอค้นพบถนนเส้น ทาง กลับท่าหน้าบ้านเนาะ
ใช่ครับทางกลับไปท่าหน้าบ้านถ้าเกิดว่ามาจากท่าหน้าบ้านก็คือเลี้ยวซ้ายมาสุดๆเลย
ถ้าเกิดมาจากท่าหน้าบ้านก็เลี้ยวซ้ายมาสุดๆเลยค่ะ
ใช่ใช่เนี้ยเราจะขับย้อนกลับไป
ใช่ เพื่อจะให้ทุกคนได้ดูนะคะนี่
ใช่ บอกว่าตรงเนี้ยเขาเป็นแหล่งแบบว่าร้านนั่งชิล
แรง ร้านนั่งชิลใช่
นี่ทำ
นี่ค่ะร้านเนี่ยร้านสองร้านนี้ติดกันเลย อันนี้เป็นในราชาปิ้งย่างนะโซนราชาปิ้งย่างก็นี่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 ทางเส้นนี่ ค่ะ
ครับ โอ้แถวนี้เขาคึกคืนนะ
ใช่ค่ะคือคืน
โอเคเลยอ่ะ
ของเพลงได้เลยอ่ะ
เก๋อ่ะ
เนี่ยเออนี่อันนี้เป็นในเนี่ยร้านไฟฟ้าเนี่ย
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ
ใช่ นี่ร้านนะ
เก๋เลย
มีร้าน
ร้านชิลๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะร้านชิลทั้งโส้นเลยเส้นนี้
ใช่บรรยากาศดีเลย นี่ครับถ้าเกิดว่าขับย้อนกลับไปท่าหน้าบ้านเรื่อยๆครับก็จะประมาณนี้เลย
นี่อันนี้คือเส้นทางย้อนหน้าบ้านท่าหน้าบ้านนะคะขับย้อนกลับไปเรื่อย
ใช่ ย้อนกลับไปเรื่อยๆเลยครับนี่
ๆครับถนนก็ประมาณนี้ครับคึกคักครับ
คึกคักนะคึกคักมาก
ค่ะ
นักท่องเที่ยวก็มีเรื่อยๆเลยเนาะ
อืม ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
มาต่อกันเลยนะครับ
เราไปร้านข้าว
อันนี้ก็น่ากินนะ
ใช่ค่ะน่ากิน
เนี่ยคึกคืนมากๆเลยบุฟเฟ่ทะเลเผา
ใช่ค่ะ
แถวนี้จะมีร้านบุฟเฟ่เยอะ
เป็นร้านบุฟเฟ่ทะเลเผาปิ้งย่างอะไรใดๆ
ครับ
นี่สวนสนุก
นี่ มีแพทฟูด้วย
นี่อันนี้เป็นยกยอค่ะยกยอ
นี่ร้านยกยอ อันนี้เราก็ชอบนะร้านเนี้ยนะ
ใช่
นี่มาเรื่อยๆเลยครับ โห นี่ถ่ายให้ดูทั้งเส้นอ่ะทั้งเส้นอ่ะ
ทั้งเส้นนะทั้งเส้นเนี่ย อันนี้ก็เป็นร้านหน้าทางหน้านั่ง
เยอะเยอะแถวนี้เยอะเยอะ นี่ครับมีร้านเครื่องดื่ม
ใช่ร้านเครื่องดื่มมีเยอะนะมีหลายหลายแบบหลายสไตล์
อืม
ที่เราชอบเลือกกันเลย
ตรงนี้ก็จะเป็นเจตุ๊
อ่า
บุฟเฟ่ทะเลเผา
เฟ่ทะเลเผาครับนี่บรรยากาศ
คนเยอะนะ นี่ เจ๊แป๊ดหรือเปล่า
อืม
<laughs> คึกคักมากครับอันนี้ก็ถือว่าคึกคักนะสำหรับวันอาทิตย์นะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยมอเตอร์ไซค์จอดเยอะมาก
ใช่นี่
ถือว่าคึกคักคึกคัก นี่ครับผม
นะคะ
ก็จะมาโผล่ตรงนี้เลย
ตรงตลาด
ตลาด
ตลาดตรงหน้าวัด
ใช่แล้วที่
นี่ก็ยังคึกคักอยู่นะของยังขายเยอะอยู่เลย
นี่ โอ้
นี่
คนยังเยอะอยู่เลยนะ
ใช่ค่ะ
เวลานี้
นี่รถจอดเต็มเลย
ใช่ จอดกันเต็มเลยครับโอเค